อบาโลนคอลลาเจนแอดวานซ์คือที่สุดแห่งพลังฟื้นฟู วัตถุดิบล้ำค่าจากหอยเป๋าฮื้อ จากใต้ท้องทะเลลึก อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ มีนาโนแคลในคอลลาเจน อนุภาคเล็กนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยรักษาสมดุล เซลล์กระดูก ข้อต่อ ข้อเข่า จากอาการเจ็บปวดให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เหมาะกับคนผู้สูงอายุที่ขาดคอลลาเจน ทานง่ายชงกินกับอะไรก็ได้ พิเศษขณะนี้มีที่นี่ที่เดียวที่ MV Mall
วันนี้ MV Mall จัดโปรโมชั่นชุดใหญ่จัดเต็มใส่ครบทุกโอกาส กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม อบาโลนคอลลาเจนแอดวานซ์ขนาด หนึ่งร้อย กรัม สอง กระปุก แถมฟรีอีก หนึ่ง กระปุก จากราคา ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และโปรสุดคุ้ม ซื้อ สี่ กระปุก แถมฟรีอีก สาม กระปุก รับไปเลย เจ็ด กระปุกกันเลยทีเดียว โปรคุ้มๆแบบนี้จากราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อง่ายๆเพียง แอดไลน์ แอดไซน์ เอ็ม วี Mall และอีกหนึ่งช่องทางเว็บไซต์ เอ็ม วี มอล ดอท ที วี เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ที่เพจ Facebook MV Mall พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน หนึ่งถึงสาม วัน มีบริการเก็บเงินปลายทาง รีบโทรมาสั่งซื้อกันนะคะ